ค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมา unbox ตัว Unplug Coding Robotics นะคะ ค่ะ เปิดมานะคะ เราก็จะเจอกับตัว User Manual นะคะ ตัว Manual นะคะ ข้างบนนะคะ ก็จะบอกว่าตัวหุ่นยนต์นี้นะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ มีตัว ยู เอส บี ตรงไหนนะคะ Button นะคะ หรือว่าตัว Power นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็น Operation Guide นะคะ ตัว Operation Guide นะคะ ก็จะบอกว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ก็จะมีตัวหุ่นยนต์ ตัวคำสั่งการเขียนโปรแกรมนะคะ แล้วก็ตัวแผนที่การ์ดนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด สองธีมนะคะ ในตัว Unbox Coding นะคะ จะมีตัว Life Travel นะคะ กับตัว Space Explore นะคะ ตัว Life Travel นะคะ ซึ่งมีทั้งหมดนะคะ สี่สิบแปด ชิ้นนะคะ เฉพาะตัว แมปของตัวแผนที่ค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือ instruction card หรือว่าตัวการ์ดการเขียนโปรแกรมอย่างนี้นั่นเองนะคะ จะมีทั้งหมด สี่สิบห้า ชิ้นนะคะ ต่อมาค่ะ step ทรี นะคะ ก็คือ map route นะคะ fix a map puzzle นะคะ หรือว่าการสร้าง map นะคะ โดยที่ผู้ปกครองนะคะ สามารถจะสร้างโจทย์นะคะ ให้กับน้องๆนะคะ ว่าให้น้องๆนะคะ ใช้เส้นทางนี้ หรือว่าต้องการให้น้องๆนะคะ จุดหมายอยู่ที่ไหนนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็จะเริ่มที่ start นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองสามารถสร้างโจทย์นะคะ โดยที่ให้น้องๆนะคะ ไปจบหรือจุดหมายอยู่ตรงนี้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันตัว Life Travel นะคะ ก็จะเริ่มที่ Go นะคะ แล้วก็จุดหมายก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบวกนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมค่ะ โดยที่น้องๆนะคะ จะต้องเขียนโปรแกรมนะคะ ตามโจทย์ที่ผู้ปกครองตั้งให้อย่างนี้นะคะ ขั้นตอนโจทย์นะคะ ก็จะเริ่มจาก start นะคะ ก็จะมีคำสั่ง start นะคะ แล้วก็เส้นทางการเดินนะคะ แล้วก็ finish นะคะ ตอนตรงการเขียนโปรแกรมอะค่ะ จะต้องมี finish นะคะ แต่ในส่วนของ map นะคะ ไม่ต้องมี finish นะคะ ค่ะ ส่วนสำคัญนะคะ ก็คือเราต้องใช้หนึ่งธีมเท่านั้นนะคะ เราจะต้องเลือกว่าเราจะใช้ธีม explore นะคะ หรือว่าจะใช้ธีม life travel นั่นเองนะคะ เราไม่สามารถผสมกันได้ค่ะ ด้านหลังของตัว manual นะคะ ก็จะมีตัว fun learning นะคะ ตัว fun learning นะคะ ก็จะเป็น แมปต่างๆนะคะ โดยที่จุดเริ่มต้นนะคะ ก็จะไปที่ start ของตัวทุกๆ แมปนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นตัว play music tool นะคะ หรือว่าตัวการเรียนรู้การเสียงดนตรีนะคะ ฟังก์ชันการทำงานของเสียงดนตรีค่ะ โดยประกอบไปด้วย robot นะคะ Melody Book นะคะ แล้วก็ตัว Musician Note Card หรือว่าจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ เขาจะบอกว่าขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราวางหุ่นยนต์นะคะ ไปที่ Start นะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นขั้นตอนในการเล่นโน้ตของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถนำโน้ตนะคะไปเล่นตรงนี้ค่ะวงกลมตรงนี้นะคะ คือ music นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สามค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็คือสามารถจะดีไซน์เพลงของเราได้นะคะ หรือว่าแต่งเพลงของเราได้ค่ะ หรือถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากเล่นเพลงนะคะ เราสามารถเราจะมีตัว Melody Book นะคะ หรือว่ามีเพลงนะคะ โดยที่น้องๆสามารถนำหุ่นยนต์ไปแตะที่หนังสือนะคะ หรือว่าเล่นตัว Song Code นะคะ ตรงตัว คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ตรงนี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็น Wood Tracking นะคะ ก็จะเป็น Robot กับ Black Tape นะคะ ซึ่งจะมี map ที่เป็นตัว Line Tracking อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทางตัว Unbox Coding Set นะคะ ก็จะมีตัว ตัวเทปนะคะ Black Tape เพื่อจะสามารถให้ผู้ปกครองเนี่ยค่ะ สามารถสร้างโจทย์ Line Tracking ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัว Manual นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเซตนะคะ จะเริ่มจากตัวนี้ค่ะ จะเป็น Unplug Coding Robotics นะคะ เป็นหุ่นยนต์ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคำสั่งเขียนโปรแกรมนะคะ โดยจะเป็นตัว นี้คู่กับตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสองช่อง สองตัวนี้นะคะ จะเป็น part ของการเขียนโปรแกรมค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว start กับ finish นะคะ แล้วก็คำสั่งของการเขียนโปรแกรมต่างๆนะคะ สองอันนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของ map นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Space Expo หรือว่า Life Travel นะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของสองอันนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ พอเราเปิดขึ้นมานะคะ ด้านล่างนะคะ เราก็จะเจอกับตัว ดี ไอ วาย Line Tracking นะคะ ที่อธิบายไปค่ะ ที่สามารถที่จะ ให้ผู้ปกครองนะคะ สร้างโจทย์นะคะ หรือว่า Line Tracking ได้นะคะ สามารถแตะเองได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Melody Book นะคะ หรือว่าตัวหนังสือสมุดเพลงนะคะ ที่อธิบายไปนะคะ เราสามารถที่จะ เล่นตรงนี้นะคะ ก็คือวางหุ่นยนต์ไว้ได้นะคะ หรือว่าเราจะมีที่อธิบายมาค่ะว่าจะมี Musician Note Code นะคะ เราสามารถนำโค้ดนี้นะคะ ไปเล่นนะคะ บนตัว map ของตัว Musician นะคะ ก็คือเล่นโค้ดนี้ปุ๊บพอไปวางตรง Music นะคะ มันก็จะเล่นเพลงให้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Activity Book นะคะ ก็จะเป็น ในการสอน map นะคะ ก็จะเป็นโจทย์ต่างๆนะคะ โดยจะเริ่มจาก Space Expo นะคะ ก็จะมีโจทย์ต่างๆนะคะ ที่จะเป็นโจทย์แบบสำเร็จเพื่อที่จะให้น้องๆนะคะ สามารถเปิดและทำตามโจทย์เป็น step step ได้เลยค่ะ ก็จะเริ่มจาก step หนึ่งนะคะ ไปจนถึง step สี่ดาว เลเวลห้าดาวเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Life Travel Map นะคะ ก็จะเป็นตัวด้านสีเหลืองนะคะ ก็จะเริ่มจากเลเวลหนึ่งเหมือนกันนะคะ โดยไปถึงเลเวลห้าเลยนะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะก็จะมีตัว instruction card นะคะ เขาก็จะอธิบายการใช้งานคำสั่งคร่าวๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว map ต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่อันแรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Music Map นะคะ ตัว Music Map ที่จะเป็นสามารถดีไซน์โค้ดของตัวเองได้นะคะ ดีไซน์เพลงนะคะ หรือแต่งเพลง แล้วก็สามารถนำตัว Musician Code นะคะ มาเล่นตามตรงนี้นะคะ พอเราวางที่จุดนี้นะคะ มันก็จะเล่นเพลงค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว root tagging นะคะ หรือว่าตัวเทปดำนะคะ เราสามารถนำเทปที่เขาให้มาค่ะ แปะนะคะ หรือว่าเราสามารถ test กับตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ ใช่ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น map การเรียนรู้วิวัฒนาวิวัฒนาการการเจริญเติบโตของต้นแอปเปิลนะคะ ในฤดูต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการตั้งแต่ต้นแอปเปิลเกิดนะคะ ผ่านฤดูต่างๆนะคะ จนไปถึงหน้าหนาวอย่างนี้ค่ะ โดยที่จะเริ่มจากจุดสตาร์ทนะคะ ในทุกๆอันนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นตัววิวัฒนาการการเจริญเติบโตของผีเสื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ map ต่อไปนะคะจะเป็น Human Life นะคะ ก็จะเป็นสอนศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ในวัยต่างๆนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น map ของ Animal of the World นะคะ ก็จะเป็นการเดินทางนะคะของสัตว์นะคะ ทั่วทุกมุมโลกค่ะ โอเคค่ะ และเดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะนำตัวหุ่น Unbox Coding นะคะ มาทำอะไรกันบ้างนะคะ